เดี๋ยวครับสุดหล่อวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตบ้านใหม่นะครับ นี่โอ้โหเรียบหรูดูแพง นี่ ผมก็ซื้อน้องแมวมาใหม่ด้วย แมว แมว ไม่สนใจกูเลย แล้วก็มีคน แอบเข้าบ้านเราอีกแล้วนะฮะใครก็ไม่รู้อ่ะงงไปหมดแล้ว บันไดก็ทำใหม่ด้วยนะครับดูดิโทษที ชั้นสองก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ออกมาเป็น ระเบียงนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ปูหญ้าไปด้วย ดูดิ วิวโคตรดีแบบ feel เมาดงเมาดีฟอะไรเงี้ย โอ้โหไม่อยากจะโม้หรอกโทษทีละกัน <coughs> แล้วก็ทำเป็นพื้นกระจกนะครับ นี่ข้างล่างก็มีดอกมงดอกไม้ ใบว่ายน้ำว่ะอ่ะป่อมแปมป่อมแปมเดี๋ยว ม้ามันหลุดมาได้ยังไง อันนี้ก็ทำเป็นแบบว่าคอกเลี้ยงม้านะครับ เดี๋ยว ม้ามันหลุดมาได้ไง เฮ้ยชีพหายละเชี่ยหรือ